บ <mile> ่เด like ินทางกับมีฮอกหาฮอตัวคนละไลฟ์ของเมย์แล้วกมีพี่น้อของมันมีตัวนึงสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งอันน่ะหมู่เที่ยวเลี้ยงไว้เนาะเลี้ยงตัวหมูไว้2ตเนาะแต่ว่าตัวแม่มันมื้อนี้ก็สิเริ่มที่เกลลูกเลยเนาะเดี๋ยวนี้เขากําลังสร้างหังขมันอยู่เนาะเบิ่งคือว่าสิเกลลูกในมื้อนี้แหละเนาะเลี้ยงไว้ซโตเนาะตอนนั้เฮาซื้อมาก็น้อยๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงมาได้เกือบปีแล้วเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะบอ่เขาเลี้ยงมูไว้ก็ขันเจอหนึ่งหนึ่งนาะพาะว่ามูมักอยู่ในคิทโตนบอไม่ยนะังขนาดนี่ประมาณนี้นะเนาะเขาเลี้ยงตัวมูไหวเนานะข้อมตัวมูก็มีประมาณนี้เนาะนี้เขาสร้งางห้างอยู่เนาะเอาแบางใหม่ไนมะ่ยังตักใส่เขานี่มีซอนตัวทุกคนเลยตัวนี้ก็ห้าซื้อมาเมือวันซึ่งหนีเนาะหนึ่งนะล้านหกแสนหงสนะ์เนาะตัวนี้ราคามันแพงนะเนาะแพงไหลทุกคนเนาะ ตัวใหญ่ๆแหละตัวนั้นแหละจะลองชี้สกลูกนนี่ัใหญ่เนาะนะบุดงกแล้วเนาะู้เทอว่าสิักตนะสกมาได้จักตัวยังบ่แต่ว่าเบิ่งก็จะนอยกสกแล้วเนาะท้อ้ใหญ่ทุกคนเลนี่บ่มสกแล้วทุกคนเอ้ยดีใจหลายเนาะ งมาได้บ่ฮอกขี่ก็ได้ลูกแล้วเนาะมันนี่เนาะมันกําลังอันน่ะสร้างห้างกําลังอยู่เนาะนี่ตักใม่ใส่บักหลวก็เขาจะสิแต่งห้างกําลังเนาะถ้าบ่เกิดลูกในมื้อนี้ก็มื้ออื่นก็สิเกิดแล้วเนาะเบิ่งกนี่เขาสร้างได้หลายแล้วเดนีนะท้องมันบาดแล้วทุกคนเ้เบิ่งก็คือสิมีเฮา4-5ตัวพุ่นะเนาะเกิดลูกน เดี๋ยวได้กระจกน้อยไทยให้เบิงเนาะว่าไดู้จักตัวน กตอนเสาเด้อทุกคนสิพาไปเบิ้ลมูหน่อยเนาะตัวมูหน่อยเกิดรุ่นเหรอทุกคนนี่อันนี้แหละของเป้ยของไก่ของข่อยน่ะมีประมาณนี้เนาะเรียนเป้ยเลียนไก่ไว้ลายพวกขวงฟังเนาะนี่แล้วก็ไปเบิ้งตัวมูหน่อยเนาะตัวมูหน่อยหาเกิดรุ่นครึ่งหน่อยเนาะทุกคนนี่ดีใจแฮงเนาะมันขึ้นประมาณเวลาสิ่ส่งนโมงครึ่งถูกแล้เนาะมันขึ้นน่ะเวลาสิ่ส่งนโมงครึ่งเรา มันก็เกิดรุ่นเนาะได้สามสี่ตัวเนาะทุกคนนี่ประมาณนี้เนาะสิเข้าไปเบิ้งเนาะว่าลูกหน่อยมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าคอยบัวใหมาเนาะตอนเสาหนี้เนาะไอ้ไอ้คอยแมวมหาศาลเนาะไปเบิ้งนั่งจันเนาะว่ามีจักตัวเนาะนี้อันนี้ก็มีของไก่มีไก่หน่อยเรียงของบ้าอไรทุกคนเลยนี่มีไก่หน่อยเลี้ยงไว้ข้างในนี่ก็กำลังซิดไปโตนี่แหละนี่ทุกคนกาำเลี้ยง ไก่หรือว่าเฟี๊ยกก็นะง่ายๆเนาะเด็กยังฟักใครอยู่ลายตัวเนาะยังมีลายตัวเด็กเนาะเดือนหนวันนี้ทุกคนใส่ชีวิตแรกพอใส่พอกินเนาะนี่เด็กเสียงหอกเงี้ยงี่ยเี้ยผมเนาะไปเบิ้งงูหน่อยก่อนเนาะทุกคนเอ๊ะตัวนี้ก็ปี่นาก็สิได้รุ่นเลวเนาะเบิ้งหมดเนาะตัวนี้ก็ดูแม่รุ่นทุกคน วนันนะั้นกันเนาะมีจักตัวเนาะอีแมวเพราะว่าสีตัวแหละอยูวันนั้นกันเลยโอ้ว่าเจอทุกคนเนละมือขึ้นฝนตกแห้งทุกคนเลยวนันนะั้นกันเนาะว่ามีจักตัวเนาะขึไปบเบื้องด้วยไอ้ทุกคนมีสีตัวทุกคนนะยนาฮักระดิ๊กอะนี่ตัวแมวมันหายทุกคนเลยน,ะนี่มีสีตัวทุกคนเลยฮะกเกิดมันขึ้น ดีใจแฮ้งดีใจแฮ้งอีโบเดินหากัดซิมีฮอกหากหกตัวขนแหลทลายทั้งเมยแล้วก็มีอยู่นอกขนาหลจะมีตัวหนึ่งนี่ทุกคนสายพันธุ์ตัวมูนี่งามไหลเนาะทุกคนนี่มีสีตัวนะฮะเขากกเทียบว่าทุกคนกกน,กดดนี่โบก่าเขาไปมอน้องเมยมันหายสุดแน้วทุกคนเอ้ยดีใจแห้งวันนี้นี่ย